กลับมาดูหุ้นไทยเป็นยังไงฮะ
ตลาดหุ้นไทย ก็ดูมีเหมือนว่าจะมีความผันผวนหน่อยนะครับตั้งแต่ช่วงตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะครับก็ล่าสุดก็ยังมีความเสี่ยงอยู่โอกาสเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยไหนๆมาสนับสนุนเลยนะครับคุณโมไนฮะ
อืม
ก็อย่างล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เองมาดูกันหน่อยนะครับตลาดหุ้นไทยปิดซื้อขายนะครับเมื่อวานนี้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าห้า จุดนะครับปรับลดลงมา สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง จุดนะฮะ มูลค่าการซื้อขายนะครับก็ถือว่าเมื่อวานก็ถือว่าเป็นเท่าไหร่นะครับพี่โม
สี่หมื่นกว่าล้านบาทนะฮะก็ถือว่าลดลงมาพอสมควรจากวันปกติที่มันควรจะอยู่สัก
สี่หมื่นกว่าล้านบาทอืม ใช่
หกหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเช้าวันนี้พอเปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยดัชนีหุ้นไทยเอาคืนได้รวดเร็วนะครับเมื่อวานนี้เสียไป
มาดู อ่า เขียวเชียว ครับ
สิบเอ็ด เช้านี้เอาคืนมาได้แล้ว เจ็ดจุดแปดหก จุดดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดแปดเจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขาย แปดพันหกสิบแปด ล้านบาท
ครับ
ห้าอันดับหลักทรัพย์ช่วงเช้าวันนี้ยังคงเป็นตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็ตัวที่มีการเก็งกำไรกันสูงอยู่นะครับ ซัสโก้ขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ทิปโก้ย่อตัวลงมา เจ็ดสิบ สตางค์เอ็นปาร์คขึ้นมา สอง สตางค์ครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ สตางค์แล้ว เอ็มลิงขึ้นมา ห้า สตางค์อยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบ แล้วก็โซล่านะครับแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีทางบางจากเนี่ยเขามีการออกมาปฏิเสธกระแสข่าวแล้วนะครับว่าไม่ได้มีการไปลงทุนกับทางโซล่าแต่ยังคงมีการคาดการณ์กันว่าไม่รู้ในอนาคตจะมีโอกาสร่วมทุนลงทุนกันหรือเปล่าเลยยังคงมีการเข้ามาเก็งกำไรกันอยู่สำหรับโซล่าขึ้นมาเช้านี้
สูงสุดเลยนะฮะ ครับ
ยี่สิบ สตางค์อยู่ที่ เก้าบาทสิบห้า สตางค์เดี๋ยวไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับว่าขึ้นมาได้แบบนี้จะเขียวได้ตลอดทั้งวันไหมหรือว่าจะมีการย่อตัวลงไปอีกช่วงท้ายตลาดอยู่ในสายกับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.เค ที ซิมิโก้คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมนะครับคุณเจริญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมไนและคุณวุฒินันท์ครับ
ครับ
เช้านี้ขึ้นมาได้ด้วยปัจจัยอะไรบ้างคุณเจริญฮะ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอ่าเรียกว่าโมโมเมนตัมภายในของตลาดนะครับนะฮะเพราะว่าด้วยปัจจัยตลาดจริงๆเนี่ยบอกว่ายังไม่มีอะไรที่มันเป็นชัดเจนอะไรขนาดนั้น นะครับเปิดจากที่อย่างมันเดิมๆครับคือดาวโจนส์เมื่อวานนี้เปิดแล้วก็ลดลงเล็กน้อยนะครับนะเพื่อนบ้านเราเปิดนี้เปิดมาเอเชียก็มีทั้งบวกมีทั้งเขียวทั้งแดงนะฮะนะครับนะก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรกับตลาดเหมือนกัน
อืม
นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้ที่ลงไปจริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อวานที่ลงไปเนี่ยสิบเอ็ดจุดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมเหมือนกัน เป็นเรื่องของการขายลีดมามากกว่าครับพอขายลีดนำปุ๊บมันก็กดหุ้นลงมันก็ลงไปเลยนะครับนั้นพอเช้านี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีใครขายลีดนำมันก็ดีดกลับเข้ามาใหม่ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เองต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นภาวะตลาดของการเรียกว่าช่วงของการเก็งกำไรในภาวะตลาดสั้นๆกันอยู่ช่วงเวลานี้นะครับ
ไม่มีปัจจัยบวกไม่มีปัจจัยลบเข้ามาใหม่เลย
ไม่มีครับไม่มีมีเลยตอนนี้ค่อนข้างจะเงียบนะฮะเหมือนว่าตอนนักลงทุนกำลังรอดูว่าชัดเจนอยู่แล้วก็
อืม
ดูกันให้ดีครับว่าวันนี้วอลุ่มก็ไม่ได้คึกคักมากนะฮะนะครับก็วันนี้เองก็อยู่ระดับหนึ่งกลางๆอยู่ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากมายนักช่วงนี้นะครับ
กรอบน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเท่าไหร่คุณเจริญครับ
ครับผมคิดว่าตลาดเหมือนกับว่ากลับมายืนพยายามยืน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเป็นการยืนเพื่อรักษาโมเมนตัมของตลาดนะฮะถ้ายืนได้เนี่ยตรงแถวนี้ได้เนี่ยคนก็ยังคาดหวังว่าจะมีโอกาสกลับไปที่
อืม
หนึ่งพันหกร้อย นะครับทรงตลาดไปอย่างนั้นอยู่นะครับในขณะเดียวกันเองถ้าหลุดต่ำลงมาปุ๊บเนี่ยคนก็เริ่มกังวลกับเอ้ยมันจะไหลต่อหรือเปล่านะครับแล้วผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูให้ดีเห็นว่าหุ้นที่มาจะเป็นหุ้นไซส์กลางของเล็กเสียเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับตัวใหญ่นี่แทบจะสงบนิ่งหมดเลยนะจอดอยู่ในอู่หมดนะครับเนี่ยก็ชัดเจนครับว่า ภาพของการซื้อเนี่ยจะเป็นการซื้อในลักษณะ short term มากกว่า นะครับคือเหมือนว่าเล่นหาจังหวะทำรอบกันอยู่นะครับนะแต่แล้วก็ตามถ้ามองอย่างนี้มามองก็คือถ้าหุ้นตัวใหญ่ไม่ขยับต่างชาติเองก็ไม่ได้ขยับมาก
อืม ครับ
ครับเพราะตัวใหญ่มันไม่ move นะเมื่อไม่ move มันกลายเป็นว่ากระแสของหุ้นคนไทยเล่นกันเองอยู่นั้นตลาดแบบนี้น่าจะประคองตัวบวกได้นะครับ
และอย่างวันนี้ต้อง แนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับคุณเจริญฮะ
คือจริงๆเราเรามองว่าช่วงนี้เองก็ต้องบอกว่า ตลาดแบบนี้คือเป็นตลาดของคนที่เป็นเอ่อเรียก risk lover ฮะชอบความเสี่ยง
ครับ
นะครับเพราะหุ้นมันจะเหวี่ยงทุกวันนะฮะนะครับนะแล้วก็การเหวี่ยงของตลาดช่วงนี้เวลานี้ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเหวี่ยง
อืม
ห้าจุดหก จุดเดี๋ยวนี้เหวี่ยงวันละสิบ ยี่สิบจุดได้สบายเลย
อืม
นะคือมันจะเหวี่ยงมากขึ้นนะก็กว้างขึ้นด้วยนะครับนะก็เป็นคนที่รับความเสี่ยงจริงอาจจะหาจังหวะเลือกซื้อเป็นรายตัวเลือกตัวที่มีปัจจัยรองรับหรือแข่งกับตลาดแล้วก็เล่นสั้นๆนะครับนะขึ้นมาก็ทยอยขายบางส่วนและใครเข้ามาช่วงนี้ต้องบอกอย่างอย่างเลยครับว่าสิ่งที่ต้องมีเลยครับคือต้อง stop loss ให้เป็นนะฮะ
ครับ
คือเวลาหุ้นเปลี่ยนเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศมันเนี่ยต้องต้องทำให้เป็นนะฮะใครทำไม่เป็นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหนื่อยนะเพราะว่าเวลามันเหวี่ยงเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วนะครับหกสิบกว่าจุดวันเดียวเห็นมาแล้วนั้นคิดว่าถ้าเวลามันเหวี่ยงต้องระวังสิ่งนั้นเผื่อไว้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น top pick ของ เค ที ซี มิโก้ วันนี้เป็นตัวไหนบ้างครับ
รอบนี้เราเริ่มกลับมามองในตัวกลุ่มของอสังหาอยู่นะครับนะซึ่งผมก็เชื่อว่าตอนนี้เองก็จะเห็นว่าตัวอสังหาที่เรามองอยู่เช่นพวก
อืม
เอ พี พวกซีรีนะผมว่าพวกนี้มันก็ยังยังจะเป็นหุ้นที่ถือว่าไงฮะสู้ได้อยู่กับตลาด นะครับนะแล้วก็ถ้ามองกันไปในแง่ของเก็งกำไรหน่อยก็จะเป็นตัว
ฮะ
เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะฮะซึ่งราคาผมถือว่ามันยังมีมีโอกาสเหวี่ยงได้อยู่ นะครับนะ
อืม
ตัวใหญ่ก็ไม่พ้นพวกตัวเดิมนะซึ่งจริงแล้วมันก็พ้นตัวเดิมพวกพวก บี บี แอล ที่เรามองอยู่ บี บี แอล มี เอส ซี บี มี เค เค ตัวเดิมที่เราเคยคอมเมนต์ไปก่อนหน้านะครับ
ครับ
ครับ แล้วตัวที่เข้าไปเก็งกำไรมากเมื่อวานและผู้บริหารเองก็ออกมาบอกปฏิเสธแล้วอย่างทางโซล่านี่คุณเจริญแนะนำยังไงบ้าง
ครับอ่าอันนี้ต้องบอกครับว่าหุ้นตอนนี้เองกระแสของหุ้นเนี่ยเก็บว่าตัวที่ขึ้นแรงจะมีประเด็นข่าวทั้งนั้นเลย
ฮะ
ไม่ใช่มีตัวเดียวมีหลายตัวนะครับ <laughs> นะคือต้องบอกว่าเล่นคือต้องอย่างนี้ฮะนักทุนท่านใดก็ตามถ้าเล่นหุ้นกับตัวที่มันเล่นเพื่อเพื่อดีเล่นกับข่าวนะฮะนะครับใครก็ตามเล่นกับข่าวผมบอกเลยต้องระวังตัวฮะนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดข่าวมันถูกปฏิเสธหรือมันไม่เป็นจริงปุ๊บเนี่ยเวลามันจบเนี่ยมันจบเร็วและก็แรงนะฮะ
เออ ครับ
ครับแต่ทุกวันนี้เองเราจะเห็นว่าหุ้นมันยังขึ้นอยู่ก็ไม่ทราบว่าขึ้นเหตุผลอะไรกันแล้วว่าลุกก็ก็ก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมแต่ผมมองแค่ว่าในแง่ของคนเล่นเนี่ยถ้าเขาเล่นมาปุ๊บเนี่ยถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันไงดีมันยังออกของแรกก็ต้องเล่นกันต่อนะฮะว่าตามตรงนะฮะนะฮะนั้นช่วงนี้ใครใครถ้าใครไม่มีผมคิดว่าอยู่เฉยๆปล่อยเขาปล่อยเขาว่างไปน่าสนใจกว่านะครับ
อืม อืมอืมก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเลยก็ดี
ครับ
นะฮะขอบคุณมากคุณเจริญครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองจากทางคุณเจริญ
อืม
เค ที ซี มิโก้ นะครับ
ครับอ่า
ก็เชื่อว่าดัชนีเนี่ยพยายามจะทรงตัวให้ได้เหนือ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ จุด เพื่อที่จะไปต่อที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จับตาดูให้ดี เพราะว่าทางสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์จะมีการเปิดเผยผลสำรวจด้วย
ครับ
แล้วดูซิว่าผลสำรวจของนักวิเคราะห์ที่ก่อนหน้านี้คาดการเอาไว้ว่าโอ้ยังเก่งหุ้นไทยมาได้ปีนี้อย่างมากก็ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าจุด แต่ว่าไปไปมาๆแค่ สาม เดือนแรกก็พยายามจะทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดไปแล้ว จะมีการปรับมุมมองต่อดัชนีที่เหลือของปีนี้ยังไงบ้าง
อืมครับอ่ะ
ไปดูหุ้นต่างประเทศกันต่อคุณวุฒินันท์
สำหรับหุ้นต่างประเทศนะครับในกลุ่มเอเชียนะครับก็มาดูกันหน่อยนะฮะทางนิเคอิตลาดโตหุ้นโตเกียวนะครับวันนี้ครับมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ครับปรับลดลงมา
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุดฮะดัชนีสเตรทไทม์ตลาดหุ้นสิงคโปร์นะครับวันนี้ สามพันสามร้อยสิบจุดสามหนึ่ง ครับปรับเพิ่มขึ้นมา สองจุดเจ็ดสาม ฮั่งเส็งฮ่องกงครับวันนี้ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสี่จุดเก้าห้า ครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบห้า เวสเต็ดไต้หวันนะครับลบแปดลงมาหน่อยแล้วก็ดัชนีจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับปรับเพิ่มขึ้นมา สามจุดเก้าหนึ่ง จุดครับคอมโพสิตหุ้นมาเลฮะปรับเพิ่มขึ้นมา สามจุดหนึ่งสอง หุ้นโซลลบลงมา หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ครับ
ส่วนฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐเจอตัวเลขที่ดีกับตัวเลขที่ไม่ดีมันคานกันอยู่ ตัวเลขที่ไม่ดีก็คือเรื่องของการผลิต แต่ว่าตัวเลขที่ดีก็คือการขายเรื่องของวัสดุก่อสร้างนะครับ สุดท้ายก็เลยปรับลดลงมาเล็กน้อย ห้าจุดหกเก้า NASDAQ ลงมา ยี่สิบแปดจุดสามห้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมา เจ็ดจุดศูนย์สอง ฝั่งยุโรปปิดนะครับ เนื่องจากเป็นวันอีสเตอร์ มาดูค่าเงินบาทกันต่อนะครับ ก็ยังทรงตัวนะครับ ยังไม่ได้แข็งค่าชัดเจน ไม่ได้อ่อนค่าชัดเจน เช้านี้เปิดตลาดมา ยี่สิบเก้าบาทสามสิบ ถึง สามสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ราคาทองคำเองช่วงเช้าวันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดเป็นบ้านเรา แต่ว่าเป็นต่างประเทศเนี่ยบวกนะครับ ยืนมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ บ้านเราเช้าวันนี้ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทและรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนตลาดน้ำมันนะครับ ก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาอ๋อบวกฮะ ถ้าเกิดเป็นเบรนท์นะครับ ขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์หก ดอลลาร์สหรัฐครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนเวสต์เท็กซัสเนี่ยลงมา สิบหก เซนต์นะครับ มาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เพราะฉะนั้นช่วงนี้พาไปตรวจสอบทิศทางของราคาน้ำมันกันดูหน่อยว่าแนวโน้มในรอบสัปดาห์นี้มีโอกาสจะปรับลงหรือว่าปรับขึ้นนะครับ อยู่ในสายกับฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนจากไทยออยล์คุณณัฐพลธรรมจารึกนะครับ คุณณัฐพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณโมไนคุณวุฒินันท์ครับ
รอบสัปดาห์นี้การเคลื่อนไหวนั้นจะเป็นยังไงครับ
ครับ
ก็ตัวเบรนท์นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามีตัว ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนนะครับออกมาค่อนข้างดีตัว
อืม
Official พี เอ็ม ไอ นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามคาดเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าอยู่ เหนือระดับที่ ห้าสิบ จุดนะครับ ออกมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ก็ support ให้ตัวเบรนท์เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมีตัวทางด้านรัฐมนตรีของทางด้านซาอุนะครับ เขาออกมาแถลงว่าเขา เขาคาดการณ์ว่า demand ทางด้านเอเชียเนี่ยน่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับพอดูจากตัวเลขเศรษฐกิจของหลายๆประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนอะไรญี่ปุ่นนะครับก็ดูดีขึ้นนะครับก็ทำให้มีความหวังว่าตัวความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เลยทำให้เบรนท์เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปแต่ว่าส่วนตัว
ครับ
ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยมันสวนทางกันนะครับเพราะว่ามีปัจจัยอื่นๆนะครับที่เข้ามากดดันหลักๆเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเอ่อเป็นปัจจัยตกปัจจัยมากกว่านะครับเพราะว่ามีท่อของทางด้าน Exxon นะครับที่มันเกิด leak ขึ้นมานะครับทำให้เขาเนี่ยต้องหยุดขนส่งน้ำมันลงไปแต่ว่าถ้ามาดูในรายละเอียดนะครับไอ้ท่อตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เชื่อมต่อกับจุดส่งน้ำมันที่กุชชิงโอกลาโฮมานะครับมันก็เลยทำให้เอ่อเป็นความกังวลในระยะสั้นนะครับว่าว่าจะทำให้ตัวสต็อกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นสูงได้นะครับแต่ว่าก็ถ้าในมองไปครับยาวหน่อยนะครับก็คิดว่าผลกระทบเนี่ยคงไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นกรอบทั้ง Brent แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ น่าจะเป็นยังไงฮะ
เราก็ยังมองเบนซ์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับในสัปดาห์นี้ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้า นะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเป็นค่าการตลาดของบ้านเราดูแล้วตอนนี้เพิ่มขึ้นหรือยังฮะหรือยังน้อยๆอยู่ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะครับประมาณบาทห้าสิบสตางค์นะครับถ้าสมมติว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในในส่วนของราคาน้ำมันดิบในเอเชียที่แกว่งตัวระดับมากกว่าหนึ่งเหรียญนะครับก็คิดว่าน่าจะทรงอยู่ในระดับนี้ได้นะครับคือหน้าปั๊มเนี่ยคงจะยังไม่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับในสัปดาห์นี้
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณณัฐพล
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อืม
คุณวุฒินันท์ก็สบายใจได้ไม่มีการปรับขึ้นแต่ก็ไม่ปรับลงนะ
อืมสบายใจ ครับ อืม
คงราคาเดิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่คุณวุฒินันท์ฮะช่วงหน้ากลับมานะครับมีข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงของธุรกิจนะครับโดยเฉพาะใครที่ชอบกางเกงยีนพลาดไม่ได้จะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ
อ่าเดี๋ยว ใช่ฮะ พักครู่ครับ